สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอบจพาตะลุยสัปดาห์นี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่วัดภูเขาทอง ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลมะกอกเหนืออำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับ วัดแห่งนี้อยู่คู่กับชุมชนแห่งนี้มาอย่างยาวนานนะฮะวันนี้ มีเรื่องราวที่น่าสนใจอะไรเนี่ยผมพาคุณผู้ชมมาแล้ว ผมก็ต้องสอบถาม ท่านพระครูโสพล กิตติยาธรนะฮะซึ่งอยู่กับผมแล้วนะครับนมัสการพระคุณท่านนะครับ
ครับเชิญพร ครับ
อยากที่จะให้ท่านเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของวัดแห่งนี้ พอสังเขปนิดหนึ่งได้ไหมฮะ ว่ามันอยู่คู่กับชุมชนเนี่ยมานานเท่าไหร่แล้ว
ครับ วัด ภูเขาทองเนี่ย สร้างขึ้นมาใหม่หลังจากเคยมีวัดเก่ามาก่อน แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ทีหลังโดยหลวงพ่อพระธรรมวโรดม อดีตเจ้าอดีตรองเจ้าคณะโอนใต้ ซึ่งท่านก็เป็นพระสาย ธรรมยุทธ์
ครับ
เป็นพระสายธรรมยุทธ์ตอนนั้นท่านก็มาสร้าง ฝาพระพุทธบาทจำลองในปีสองสี่เจ็ดหนึ่งแล้วก็สร้างโรงเรียนวัดเขาทองขึ้น หลังจากนั้นในปีเจ็ดสอง สองสี่เจ็ดสองก็สร้าง วัดภูเขาทองขึ้น จากนั้นก็วัดภูเขาทองได้ปกครองเจ้าวาดมาโดยลำโดยลำดับ จนถึงปัจจุบันก็มีเจ้าวาดอยู่สิบสามรูป
โอ้โห
รูปที่ ยาวนานที่สุดก็คือหลวงพ่อท่านอาจารย์พระครูพิพิธวรกิจหลวงพ่อคล้อยอนุโม
ครับผม
ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์สายเก่าอ้อ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังรูปหนึ่ง ปกครองวัดมาห้าสิบเจ็ดปี ถือว่าเป็นระยะเวลายาวนานที่เรา หลวงหลวงพ่อ ท่านก็เคยเป็นอดีตเจ้าหน้าอำเภอควนขนุน แล้วก็ดูแลวัดแห่งนี้มาตลอด
จากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยวัดแห่งนี้ก็ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนหลากหลายรุ่นที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะมากนะวันนี้ท่าน
อ่า ใช่
พระครูโสพลเนี่ย
ครับ
จะพาผมไปชม สถานที่ต่างๆที่มันสำคัญแล้วก็พอที่จะบ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของวัดแห่งนี้ได้นะฮะ
ได้
ท่านจะพาผมไปที่ไหนบ้าง
ได้เดี๋ยวเราก็ เอาเอาส่วนล่างก่อน
อ่า
ที่ มณฑปของหลวงพ่อคล้อยอนุโมแล้วก็ ที่วางรูปเหมือนของปู่ตาปะขาว ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ที่ชาวต่างประเทศทั้งมาเลสิงคโปร์ให้การเคารพบูชานับถือมาก
งั้นเดี๋ยวผมต้องรบกวนท่านพาผมไปดูหน่อยนะ
อ่า อาจารย์
ไปดูกันเลยครับ และนี่ก็คือมณฑป ที่ประดิษฐานพระครูพิพิธวรกิจ หรือว่าหลวงพ่อคลอย ท่านเป็นใครล่ะครับ
หลวงพ่อคล้อยนโมเป็น เป็นเจ้าอาวาสวัดภูเขาทองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง มาจนถึง
อ๋อ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อืม
ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังของสายก่ออ้อรูปหนึ่ง ที่สืบทอดสายวิชาของสายก่ออ้อมาโดยเฉพาะ
อ๋อ
อุ่นพระยนต์ อุ่นพระยนต์ในปีห้าแปดของท่านที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก
อืม
แล้วก็จากนั้นก็ได้สร้างรูปเหมือน ของปู่ตาปะขาวที่ถือว่าเป็นตัวแทนของหุ่นพยนต์
โอ้
ซึ่งเป็นที่เคารพ ของสักการะของชาวต่างประเทศ ในช่วงปกติคน ชาวต่างประเทศมาเลสิงคโปร์เนี่ยก็จะมาเคารพสักการะทุกวัน และนี่ก็คือ กุฏิพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคล้อย
เดินไปเลย
สาเหตุที่ได้เรียกว่ากุฏิพิพิธภัณฑ์เพราะว่า อาคารหลังนี้จำลองแบบมาจากกุฏิเดิมของหลวงพ่อคล้อยนโม
ครับผม
แล้วก็สร้างเป็นพิพิธภัณฑ์และก็สถานที่ตรงนี้เคยเป็นที่ เป็นกุฏิของท่าน
อ๋องั้นงั้น
อยู่ตรงนี้เดิมก็อยู่ตรงนี้
ก็แสดงว่าข้าวของเครื่องใช้นี่อยู่ข้างในหมดเลย
อยู่ข้างในหมด
งั้นเดี๋ยวท่านพาผมไปเดินชมหน่อย
อ่า
เข้ามาข้างในเนี่ยเราจะเห็นอะไรบ้างฮะ
เข้ามาข้างในก็เข้าประตูมาแรกก็เคยเห็น โลงศพโลงศพเดิมของท่าน
อ๋อ
เป็นหีบศพเดิมของท่านที่เคยเคยเคยบรรจุศพของท่านแล้วก็หัตถิ
ครับ อืม
หัตถิของท่าน
อ๋ออาทิก็อยู่ตรงนี้เหมือนกัน
หัตถิของท่านจากนั้นก็เราก็เห็นพวก พวกเตียงนอนพวกเครื่องใช้ต่างๆเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ท่านเคยใช้ทั้งนั้น
โดยเฉพาะในส่วนของลูกศิษย์ลูกหาที่แบบว่าต้องการอยากที่จะมารำลึก
เป็น อ่า ใช่มารำลึก
อ่า ก็ก็สามารถที่จะมาดูเข้าของเครื่องใช้ต่างๆได้
ใช่มาดูได้ ใช่
เราเดินขึ้นมาจาก ตัววัด จนถึงที่ประดิษฐานของพระพุทธบาทเนี่ยระยะทางประมาณสัก ห้าสิบเมตรนะครับท่าน
ครับประมาณ
ความสูง จาก ลานวัดเมื่อกี้เนี่ยประมาณสัก
สักยี่สิบเมตรได้ไหม
ยี่สิบเมตรนะฮะแต่ว่าระยะทาง ประมาณ ห้าสิบเมตรนะครับก็จะมีบันได เขาเรียกว่าบันไดเจ็ดสีใช่ไหมครับ
อ่าบันไดเจ็ดสี
ซึ่งสวยงามมากนะใครขึ้นมาข้างบนเนี่ยนอกจากจะได้ กับนมัสการรอยพระพุทธบาทแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะได้ชมทัศนียภาพ รอบๆตรงนี้ด้วยนะฮะท่าน พอที่จะมีประวัติเกี่ยวกับรอยพระพุทธบาทแห่งนี้ไหมครับ
พระพุทธบาทจำลองเนี่ยสร้างขึ้น ในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยหลวงพ่อพระธรรมวโรดม เป็นผู้สร้าง สร้างพระพุทธบาทจำลองก่อนสร้างโรงเรียนและก็ก่อนที่จะสร้างวัด
อืม
เป็นที่สักการะ เมื่อเพื่อไว้ให้ ชาวปากคลองเนี่ย เพราะหลวงพ่อท่าน เป็นเจ้าวาดอยู่กรุงเทพแต่ว่าบ้านเดิมอยู่ปากคลอง
อ๋อ
เลยมาสร้างเอาไว้ให้ชาวปากคลองได้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ในปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สองสี่เจ็ดหนึ่งปีสองสี่เจ็ดหนึ่ง
ครับ ก็ก็ถือว่านานแล้วเหมือนกันนะ
อ่านานแล้ว
อ่าถ้าคำนวณดูนะอันนี้ผมไม่ได้พาเครื่องคิดเลขนะ <laughs> เดี๋ยวก็กลับไปคำนวณว่าอ่ามีอายุเท่าไหร่แล้ว และนี่ก็คือต้นศรีมหาโพธิ์ที่ท่านบอกเมื่อตะกี้ว่านำหน่อมาจากอินเดีย
ใช่
ตั้งแต่ปีไหนครับเนี่ย
ปีสองพันห้าร้อย อ่าปีสองพัน
ปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็หกสิบสี่ปีแล้ว
หกสิบสี่ปีแล้ว
อ่า
สมัยนั้นสมัยนั้นหลวงพ่อคง หรือว่าพระครูพิพัฒน์สิริธรอดีตเจ้าวัดบ้านสวนเนี่ย หลวงพ่อไปนมัสการสังเวชนียสถานในประเทศอินเดีย
ครับผม
แล้วก็ ไปอัญเชิญหน่อพระศรีมหาโพธิ์มาจาก ประเทศอินเดียที่พุทธคยาแล้วก็
อืม
เอามาปลูกเอาไว้ ที่ภูเขาทองต้นหนึ่งที่ตรงเนี้ยต้นต้นต้นเนี้ยแล้วก็ที่วัดราชนุกูลไม่ไกลจากนี้ต้นหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วก็อีกหน่อหนึ่งไปปลูกไว้ในประเทศมาเลเซีย
ครับผม
สามหน่อ
มีทั้งหมดสามหน่อ
มีสามหน่อ
ซากฟอสซิลที่มาดูเนี่ยก็จะมีสองจุดด้วยกันนะครับคือหลักๆนะฮะจุดแรกเนี่ย ลักษณะ มันเป็นยังไงครับผม
จุดแรกนี่ที่ทางกรมทรัพยากรธรณีก็ไปมาขุดเจอก็เป็นรูปของปลาปลาก็ที่เรียกว่า
อืม
อิทิโอซอ
อันนี้เป็นภาษาทางวิทยาศาสตร์
ใช่ภาษาทางวิทยาศาสตร์
ครับผม
ซึ่งก็ถือว่า มันมีอายุที่ยาวนานสองร้อยห้าสิบล้านปี ก่อนยุคของ ไดโนเสาร์
อ่าฮะ
ก่อนยุคไดโนเสาร์ซึ่งถือว่าปลาพวกนี้มันเป็นปลาที่มีตีนมีตีนด้วย
ครับผมแต่ว่าเสียดายนะวันนี้เนี่ยมาเราไม่เจอ
ใช่
เราเราได้เห็นแต่แต่แต่ภาพ
เราเห็นแต่ภาพเพราะว่า เมื่อกรมทรัพยากรธรณีเนี่ย โดยดร.จงพันธ์เนี่ยที่เป็นคนขุดพบไปแล้วนำไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์ของกรมทรัพยากรธรณี
ครับ อืม
เพราะว่ามันอยู่ในหินก่อนอ่ะพวกหินหินผุเนี่ยตัวจะแตก
อ๋อ คือ ป้องกันความเสียหาย
ป้องกันความเสียหายครับ
แล้วผมขออนุญาตถามนิดหนึ่งว่าคนที่พบเป็นเป็นเป็นคนแรกเนี่ยท่านพอที่จะทราบไหมว่าเป็นใคร
เนี่ยดร จงจงรักอ่ะดรจงรักเนี่ย
ท่านท่านมาทำอะไรอะครับณตอนนั้น
ก็ท่านเป็นเป็นนักทรัพยากรธรณี
อ๋อ
แล้วก็มาสำรวจพวกหิน
อ๋อคือเจอโดยบังเอิญ
พวกหินนั่นไง ใช่
อะไรประมาณนั้น
ใช่ เขาบอกว่าส่วนเนี้ยโบในโบราณอ่ะในอดีตน่าจะเป็น ทางทางไหลของน้ำอ่ะ
อ๋อ
น้ำเวียนเขาอ่ะน้ำมันเวียนอ่ะ
คือผมกำลังจะถามอยู่พอดีว่าทำไมปลาหอยถึงมาอยู่บนเขา
ใช่เพราะว่า
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นทะเลหรือว่าอะไรอ๋อเป็นทะเล
เป็นทะเล ก็บอกว่าน่าจะเป็นทะเลแล้วก็ เป็นที่น้ำวนด้วย
ครับผม
แล้วก็ปลาพวกหอยมันจะเลื้อยขึ้นขึ้นเป็นเนินเป็น
อืม
น่าจะเป็นเนินอยู่
ครับผม
แต่เขายังไม่โผล่แบบนี้น่าจะเป็นเนินเพราะมันจะเป็นทางขึ้นแบบนี้ขึ้นภูเขาเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นทางขึ้นยาวขึ้นเนี่ยที่เราเห็นร่องน่ะมันคือทางของมัน
ครับ คือถ้าผู้ชมคุณผู้ชมขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นของจริงแบบชัดเจนมากเลยนะฮะ เนี่ย เป็นเป็นรูปเปลือกหอย หอยชนิด จากการสันนิษฐานเราเป็นหอยชนิดใดอะครับเนี่ย
เนี่ยก็มันอยู่ในชนิดของพวกนี้พวกแอมโมนอยด์นะก็บอกว่าพวกแอมโมนอยด์ทั้งหมดอ่ะ
อ๋อหอยขมหอยโคงอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
มันมัน พวกใช่แอมโมนอยด์ทั้งหมดอ่ะ แต่ว่ามันอายุมัน อายุหอยก็บอกหอยยุคเก่า
ครับผม
อ่าบางบางบางภูเขามันยุคใหม่อันนี้เป็นยุคเก่าสองร้อยห้าสิบล้านปีนะที่ตามเอาไป ทำมาไปลองเช็คเช็คดูว่าอายุมันเท่าไหร่
เออ ก็ดูลักษณะในส่วนของฟอสซิลอะไรประมาณนั้นนะฮะวันนี้ผมต้องขอ
ก็สองร้อย ใช่
กราบขอบพระคุณ ท่านพระอาจารย์ มากๆนะฮะที่
ครับใช่ป่ะ
พาผมเดินสำรวจทั่ววัดเลยนะเรียกได้ว่า ผมเนี่ย ได้รู้จักวัดภูเขาทองมากขึ้นกว่าเดิมนะครับโชคดีจริงๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะฮะที่ชมรายการกันอยู่นะครับว่างจากภารกิจการงานขับรถผ่านไปผ่านมาไม่เคยแวะแวะนะฮะหรือว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดหมดยุคโควิดไปแล้วมาเที่ยวที่นี่ที่วัดภูเขาทองนะครับซึ่งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลมะกอกเหนืออำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงวันนี้ช่วงอบจ.พาตะลุยหมดเวลาลงแล้วสัปดาห์หน้าผมจะพาไปตะลุยที่ไหนอย่าลืมติดตามกันต่อนะครับ สัปดาห์นี้สวัสดีครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ครับเจริญพรเจริญ นี่ข้างล่าง